มีคุณพ่อเป็นมะเร็งลำไส้ แล้วตัวเองเนี่ยจะมีความเสี่ยงไหม จริงๆแล้วความเสี่ยงของมะเร็งเนี่ยมีหลากหลายมากเลย ผมเลยเอาตารางนี้มาให้นะ อ่ะ ตารางนี้เขาเขียนว่า ความเสี่ยงของคนเป็นมะเร็งลำไส้อันแรกคือพันธุกรรม ดังนั้นถ้าเรามีพ่อแม่ เป็นคนในครอบครัวเป็นมะเร็งชนิดใดก็ตามเรามีความเสี่ยงอยู่แล้ว แต่ความเสี่ยงมันน้อย ถ้าเราแก้ไขปัจจัยเสี่ยงอื่นๆนะครับ หรือที่เราเรียกว่า epigenetic นะครับ อันที่สองคือแอลกอฮอล์ ถ้าเรางดแอลกอฮอล์ความเสี่ยงต่อมะเร็งจะลดลง ข้อที่สามคือบุหรี่ ถ้าเรางดบุหรี่ความเสี่ยงจะลดลงนะครับ อันที่สี่คือความอ้วน ถ้าเราไม่อ้วนมากรอบเอวไม่เกิน สามสิบเจ็ด นิ้ว เราก็จะลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลงนะครับ ข้อที่หกก็คือพยายามควบคุมแป้งกับน้ำตาลไม่ให้ตัวเองเป็นเบาหวาน เพราะเขาบอกว่าถ้าใครเป็นเบาหวานความเสี่ยงต่อมะเร็งจะเพิ่มมากขึ้น ดังนั้น เราไม่สามารถเปลี่ยนพ่อแม่เราได้เนาะ แต่เราสามารถลดพฤติกรรมที่กระตุ้นพันธุกรรมเหล่านั้นให้แสดงออกถึงการเป็นมะเร็งหรือ epigenetic ได้ก็คือแอลกอฮอล์บุหรี่นะครับ ความอ้วนเบาหวาน สี่อย่างนี้นะครับ ถ้าแพรวพันธุ์ไปควบคุมนะครับ จะลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งลำไส้ได้แน่นอนนะครับ